ชลบุรีเตือนภัย ช่วงนี้มิจฉาชีพมาหลายรูปแบบ หลอกให้นักช๊อปโอนเงินมัดจำ ซื้อรถจักรยานยนต์ ใช้โปรไฟล์คนอื่นแต่งเครื่องแบบตำรวจ สุดท้ายมีคนหลงเชื่อเดินทางมาตามโลเคชั่นที่ส่งมาให้ จึงรู้ว่าถูกหลอก เมื่อเวลา 16.30 น.ของวันนี้ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่ป้อมตำรวจสายตรวจหนองชาก ใกล้กับตลาดสดเนื่องจำนงหนองชาก ตำบลหนองชาก อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี หลังทราบว่ามีประชาชนถูกหลอกให้มารับรถจักรยานยนต์ที่มีการซื้อขายในบัญชีเฟซบุ๊คชื่อ พ่อค้าคนกลาง แต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจ และแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านบึง โดยโพสต์ขายรถจักรยานยนต์รุ่นต่างๆ ราคาถูกในมาร์เก็ตช็อป หลังตกลงเรื่องราคา ทางช่องแชทส่วนตัวก็จะมีการโอนเงินค่ามัดจำและนัดมารับรถจักรยานยนต์ โดยที่มิจฉาชีพส่งโลเคชั่นตลาดสดเนื่องจำนงหนองชาก ให้ผู้ซื้อเดินทางมารับ แต่เมื่อมาถึงพบกับผู้เสียหายคือ นายพิสิทธิ์ ปางนภา อายุ 30 ปี นายวุฒิชัย แสงแก้ว อายุ 30 ปี นายเยื่อใย แก้วตาวง อายุ 28 ปี ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร และยังพบนายไพรัตน์ พงษ์ปัด อายุ 46 ปี ลูกจ้างภารกิจ เทศบาลตำบลบ้านค่าย และนางสาวแก้วสุพร พรหมรักษา อายุ 47 ปี ได้เดินทางมาจากจังหวัดระยอง นัดดูรถเพื่อซื้อรถจักรยานยนต์ต่อจากผู้ใช้บัญชีเฟซบุ๊กพ่อค้าคนกลาง จากการสอบถามผู้เสียหายได้เล่าว่าตนเองได้เดินทางมาตามพิกัดที่ได้รับการส่งให้ โดยรถจักรยานยนต์ที่สนใจมีสภาพที่สวยและราคาก็ไม่แพงมาก จึงขับรถกระบะมาตั้งใจจะบรรทุกรถจักรยานยนต์ที่สั่งซื้อกลับไป แต่พอมาถึงตำแหน่งที่สิ้นสุดพบเป็นตลาดใจกลางชุมชน จึงโทรติดต่อเพื่อให้ผู้ขายนำรถมาส่งมอบให้ แต่อีกฝ่ายอ้างว่าต้องโอนเงินมัดจำมาให้ก่อน 1,000 บาท พร้อมกับให้พวกตนถ่ายภาพตำแหน่งที่ตนเองอยู่ปัจจุบันส่งให้เพื่อดูว่ามาถึงจริงๆแล้ว แต่พวกตนเห็นว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องโอนเงินให้ และให้ผู้ขายนำรถมาส่งมอบให้ พร้อมกับรับเงินสดที่ตกลงซื้อขายกลับไปด้วย เนื่องจากมาถึงแล้ว แต่กลับถูกบ่ายเบี่ยงและให้พวกตนไปที่เคาน์เตอร์ร้านสะดวกซื้อนำเงินมัดจำมาฝากเข้า G-Wallet แทนการนำเงินโอนเข้าบัญชี ซึ่งเห็นว่าไม่ชอบมาพากลจึงไม่ได้ทำตามและตัดสินใจมาสอบถามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจหนองชาก ได้ทราบความจริงว่าชายที่แต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบตำรวจแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจหนองชากไม่มีอยู่จริง ซึ่งถือว่าโชคยังดีที่ไม่ได้โอนเงินค่ามัดจำให้ แต่ก็เสียเวลาในการเดินทาง ทางด้านดาบตำรวจอโนทัยรอดมา หัวหน้าสายตรวจตำบลหนองชากได้กล่าวว่า ในแต่ละวันมีผู้หลงเชื่อคิดว่าบัญชีเฟซบุ๊กพ่อค้าคนกลางที่ประกาศขายรถจักรยานยนต์ทางมาร์เก็ตช็อปเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริง บางคนหลงกลโอนเงินค่ามัดจำให้ก่อน ส่วนใหญ่จะเป็นเงิน จำนวน 300 บาทถึง 1,000 บาท จากนั้นจึงเดินทางมารับรถตามตำแหน่งที่ตกลงส่งมอบรถกัน เมื่อมาถึงก็ไม่พบและติดต่อก็ไม่ได้ เนื่องจากถูกตัดขาดการติดต่อบล็อกเฟซ บล็อกเบอร์ หลอกเอาเงินค่ามัดจำสินค้าไป อยากฝากถึงนักช็อปออนไลน์ให้ตรวจสอบให้ละเอียดเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
จักรยานยนต์โดยการว่าให้มาติดต่อ หรือให้พอมาติดต่อที่นี่พอ ผู้ซื้อต้องการจะมาดูรถก็มาตามหมุดก็มาเจอที่พักสายตรวจแล้วก็สอบถามเขาก็จะโทรไปเขาก็จะให้โอนตังค์ แต่คราวนี้ทางนี้เขารู้ว่าไม่เป็นตำรวจเขาก็เลยไม่โอนซึ่งมีผู้เสียหายหลายท่านแล้วครับมาถึงที่พักสายตรวจตำบลหนองชากแล้วไม่ได้โอนตังค์แล้วก็เสียเวลาเปล่าในการซื้อขายจักรยานยนต์ ซึ่งในการโอนแต่ละครั้งเขาจะโอน300ถึง 1,000 บาทต่อครั้งแต่บางท่านอาจจะโดนโอนตั้งแต่ ซื้อตกลงทีแรกเลยก่อนที่จะเห็นจักรยานยนต์ก็ เสียตังค์ฟรีแต่บางคนอยากมาดูพร้อมจะซื้อเลยก็ ขับรถมาจากที่กรุงเทพมั่งสนามชัยเขตมั่งจากไกลๆเงี้ยบางคนก็ขี่จักรยานยนต์มาเพื่อมาดูรถพอมาถึงก็ต้องมาเสียเวลากับอย่างนี้ก็จะฝากแจ้งเตือนฮะ กับ ทุกท่านที่ซื้อของออนไลน์หรือจะโอนตังหรือจะโอนเพื่อเป็นมัดจำอะไรตรวจสอบให้แน่นอนก่อนครับ
News24 วิสาร ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน